สมัครสินเชื่อ Pay Next Extra ผ่านแอป True Money Wallet ทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอน อนุมัติภายใน 5 นาที รับวงเงินสูงสุด 100,000 บาท อัปเดตใหม่ล่าสุด สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครสินเชื่อ Pay Next Extra นะครับ ผ่านแอป True Money Wallet รับวงเงินสูงสุด 100,000 บาท อนุมัติภายใน 5 นาทีนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าสินเชื่อ Pay Next Extra มันคืออะไร สินเชื่อ Pay Next Extra เป็นสินเชื่อภายใต้ของบริษัท Essence Nano โดยขอสินเชื่อผ่านแอป True Money Wallet สามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะครับ สมัครง่ายๆ รู้ผลทันที รับวงเงินสูงสุด 100,000 บาท ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน สแกนจ่ายกว่า 7 ล้านจุดนะครับ สามารถถอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารได้ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครสินเชื่อ Pay Next Extra ผ่านแอป True Money Wallet นะครับ 1. ต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20 ถึง 60 ปี 2. ต้องมีรายได้ขั้นต่ำ 10,000 บาท 3. ไม่มีประวัติค้างชำระกับสถาบันการเงินอื่นๆนะครับ 4. มีแอป True Money Wallet และยืนยันตัวตน 100% นะครับ 5. มี statement ย้อนหลัง 4 เดือนนะครับสำหรับพนักงานบริษัท และ 6 เดือนสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับ เมื่อคุณสมบัติของเราครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาสมัครสินเชื่อ Pay Next Extra ผ่านแอป True Money Wallet ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เราเปิดแอป True Money Wallet แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ หาไอคอน Pay Next Extra ตามรูปภาพเลยนะครับ อ่านคำแนะนำต่างๆ และกดถัดไป สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนแอป True Money Wallet นะครับ ให้ท่านนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven หรือยืนยันตัวตนที่ตู้ True Money แล้วแต่ตามที่ท่านสะดวกนะครับ หากยืนยันตัวตนแล้วข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลที่อยู่และสถานที่ทำงานให้เรียบร้อยนะครับ อ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยอมรับ กำลังพิจารณาคำขอสินเชื่อ Pay Next Extra เสร็จแล้วนะครับ ให้เราอัปโหลดเอกสารเลือกธนาคารที่เรามีนะครับ statement ย้อนหลัง 4 เดือนนะครับสำหรับพนักงานบริษัทและ 6 เดือนสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไฟล์อัปโหลดจะเป็นไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์รูปภาพก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดยืนยันและอัปโหลดเอกสารได้เลยนะครับ รอประมาณ 5 นาทีนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ สินเชื่อได้รับการอนุมัติให้กดเข้าไปดูการแจ้งเตือนบนแอป true money wallet ได้เลยนะครับ เมื่อสินเชื่อของเราได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปดูสินเชื่อ Pay Next Extra บนแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นวงเงินที่ได้รับอนุมัติ นั่นหมายความว่าเราสามารถถอนเงินสดเข้าบัญชี True Money Wallet แล้วก็ถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ สแกนซื้อสินค้าตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมีมากกว่า 7 ล้านจุดก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพียงแต่เราต้องทำตามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ